สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้ค่ะ กิ่งพาคุณผู้ชมมาเดินชิลๆกันที่ริมมูลค่ะ ที่นี่นะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ มีร้านอาหารนะคะ ต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารแบบบรรยากาศดีมากเลยริมแม่น้ำมูลนะคะ ชื่อร้านมอมูล ที่มอมูลจะมีเมนูอะไรเด็ดๆนั้น เดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปข้างในตามมาค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ กิ่งอยู่กับเจ้าของร้านมอมูลแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนิกแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิกนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารมอมูลค่ะ
ค่ะ ร้านมอมูลมีที่มายังไงเอ่ยคุณนิกเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็จริงๆ คือที่ตรงเนี้ยป๊าป๊ามาม่าเขาได้มาจากตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีถนน
ค่ะ
ล่ะทีนี้ทีนี้อยู่ดีถนนก็มาตัดผ่านก็เลยกลายเป็นว่าที่ตรงเนี้ยได้เป็นริมบรรยากาศริมแม่น้ำมูล
ค่ะ ค่ะ
เลยแล้วก็ก็ชอบกินเนาะก็เลยนิดนึง
ชอบกินก็เลยเปิดเป็นร้านอาหารเลยเหรอคะ
ก็เลยอยากเปิดร้านอาหารใช่
ได้นอกจากความชอบกินแล้วได้ไปเรียนเรื่องอาหาร หรือว่ามีกุ๊กมีอะไรยังไงมาจากที่ไหนยังไงบ้าง
ก็กุ๊กก็คือตัวน้องน้องสาวอะค่ะ
ค่ะ
ชอบทานอาหารเนาะก็เลยชอบทำอาหารด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
บังเอิญว่ากุ๊กที่ได้มาน่ะเป็นเพื่อน
อืม
เพื่อนน้องตั้งแต่สมัยมัธยม
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำอาหารได้หลากหลายแนว
ค่ะก็เลยรวมตัวกันก็เลยได้มาเปิดเป็นร้านมอมูล
ค่ะก็เลย ใช่ ใช่ค่ะ
คำว่ามอมูล มอนี่คือมากกว่า
ใช่จริงๆคือจริงๆคือมีหลายความหมาย
ค่ะ
เนาะความหมายแรกก็ถ้าถ้าถ้าตามภาษาอังกฤษก็คือว่ามอ
อืม
แล้วก็มูลจริงๆได้ทั้งพระจันทร์แล้วก็แม่น้ำมูล
ค่ะอ๋อ เพราะว่าร้านเราตั้งอยู่ริมแม่น้ำมูลแล้วกลาง่คืนจะมองเห็นดวงพระจันทร์
ใช ใช่
มูลนั่นเองหรือภาษาอีสานยังไงนะที่บอกว่าเล่าให้ฟังมอมูล
ใช่ค่ะ ถ้าภาษาอีสานก็เห็นเขาพูดกันประมาณว่าอยู่มอมอ
ค่ะ
ก็คืออยู่ใกล้ๆแม่น้ำมูลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะโอ้โห ได้ทั้งสองความหมายเลยนะคะ
ใช่
ทั้งภาษาอีสานก็เป็นอีกหนึ่งความหมายดีๆแล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ถือว่าลงตัวมากๆเลยสำหรับมอมูลนะคะ
ใช่
มอมูลมีบรรยากาศริมน้ำบรรยากาศสบายๆ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถนั่งทานแบบชิลๆได้มุมไหนยังไงบ้าง
ใช่ ก็จะจะมีจะได้ทั้งบรรยากาศช่วงกลางวันก็จะ
ค่ะ
ก็จะส่วนมากจะเป็นโซนในห้องแอร์มากกว่า
ค่ะ
ทั้งข้างนอกจะค่อนข้างร้อนนิดนึง
อืม
ค่ะแต่ว่าข้างในก็คือต้องเปิดแอร์เย็นๆเนาะจะได้ไม่ร้อนกัน
ค่ะ ฉ่ำเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเกิด
เดินเข้ามานี่คือฉ่ำเลย
ใช่แต่ถ้าเกิดช่วงกลางคืนก็คือจะได้เป็น
<laughs> ค่ะ
feel สาย chill ได้หมดเลยค่ะก็เลยจะได้ทั้งทั้งทั้งนอกทั้งข้างในจะมีชั้นสองด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่
คือชั้นสองน่าจะลมเย็นสบายมากเลย
ใช่ข้างชั้นสองก็จะมีทั้งข้างในแอร์ถ้าเกิดคนไม่ชอบข้างใครไม่ชอบชอบนั่งห้องแอร์ก็จะได้ข้างใน
ค่ะ อืม ค่ะ นั่งกินอาหารดูพระจันทร์ริมมูลโอ้โหอะไรมันอะไรมันจะลงตัวขนาดนี้เปิดประตูข้างนอกออกไปได้
ใช่ ใช่ ข้างนอกก็มีก็มีชั้นสอง ค่ะ ใช่ค่ะออกไปได้แต่นั่งได้ประมาณสี่สี่โต๊ะค่ะ
นั่งได้เลย ค่ะนั่งชมจันทร์เนาะ
โต๊ะหนึ่งจะได้สี่ท่านใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมาพูดเรื่องของอาหารบ้างอาหารที่ร้านหลายๆคนมองว่ามองว่าร้านมอมูลเนี่ยมองเข้ามาเป็นร้านกาแฟ
ถ้าส่วนมากลูกค้าจะคิดว่าเป็นร้านกาแฟ
ค่ะต้องอธิบายแล้วแหละว่าไม่ใช่ร้านกาแฟแต่เป็นร้านอาหารค่ะคุณผู้ชมเป็นอาหารประเภทยังไงบ้างคะ
ใช่เป็นร้านอาหาร ก็จะมีเป็นพวกจานเดียวค่ะหรือไม่ก็จะเป็นทานเล่นก็มีจะมีเป็นพวกสเต็กสปาเกตตี้
อืม อืม ค่ะ
ข้าวไข่ข้นค่ะ
ค่ะ
จะมีเป็นพิซซ่าสุกี้อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะอย่างที่เห็นวันนี้นี่คือเมนูเด็ดๆของทางมอมูลนะคะที่นำมาให้ทุกท่านได้ได้ดูแล้วก็กิ่งมามาวาร์ปแล้ววันนี้อย่างที่เห็นนี่ก็คือเป็นนอกจากจะเป็นจานด่วนเป็นฟาสต์ฟู้ดอย่างพิซซ่า
ใช่ อืม ค่ะ
มีพิซซ่าพิซซ่าหน้าอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้จะมีแค่สองหน้าค่ะจะมีเป็นผักโขมแล้วก็ตัวฮาวายเอียน
ค่ะ อ่ามีพิซซ่าฮาวาเอียนแล้วก็ผักโขมนะมาเสิร์ฟแบบถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของอาหารแบบคล้ายๆอาหารทานเล่นอาหารจานด่วน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะมีเมนูอะไรบ้างวันนี้
ก็ตัวนี้จะเป็น ยำตะไคร้กุ้งสดค่ะ
ค่ะรสชาติ
น้ำยำรสชาตินี้จัดจ้านแน่นอนค่ะ
จัดจ้านแน่นอนนะสู้ซ่าเลย
สู้ซ่าเลย
<laughs> กับแก้มได้
<laughs> กับแก้มได้ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะในส่วนของจานด่วนของเราค่ะสวย
ใช่ ก็ตัวนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นสุกี้หมูค่ะสุกี้สุกี้ที่ร้านน้ำจิ้มจะทำเองค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วตัวหมูก็จะหมักนุ่มๆเลย
ทีเด็ดของข้าวไข่ข้นซุกี้หมูของเราอยู่ที่ตรงไหนคะ
ก็ตัวน้ำจิ้มนี่แหละค่ะใช
นัวน้ำจิ้ม
่
ต้องบอกว่าน้ำจิ้มเป็นสูตรเด็ดของทางร้านทำเอง
ใช่คุณแม่คุณแม่คิดสูตรแล้วก็ทำขึ้นมาเองเลย
ค่ะ ปกติจะเคยเห็นแต่ข้าวไข่ข้นแต่ว่าจะไม่เคยเห็นแบบว่าที่เอาซุกี้หมูอะไรมามารวมกัน
<laughs> เอาอะแดปใส่กัน
คือคือมันเข้ากันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คือทานเองที่บ้านแล้วอร่อย
ใช่
อยากจะให้ลูกค้าได้กินของอร่อยแบบนี้
ใช่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มรส อาหารอร่อยอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีๆด้วย
อ๋อต้องบอกว่าเป็นเมนูของทางบ้านของตัวเองแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้กินเมนูอร่อยอร่อยแซ่บๆหม้อนั้นหม้อไฟนั้นคือ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนตุ๋นด้วยไหมคะ
ใช่เราจะตุ๋นก็คือเราสมุนไพรหลายๆอย่างมารวมกันเสร็จแล้วก็ตุ๋นตัวกระดูกก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาทำเป็นต้มแซ่บอีกที
คือมาแบบหม้อไฟคุณผู้ชมคือหอมสมุนไพรหอมมากแล้วก็ในส่วนของตัวกระดูกอ่อนนี่คือละลายอ่ะเออต้องบอกละลายนะต้องลองมาชิมดูอ่ะมาดูในส่วนของจานนี้ค่ะ
ใช่ <laughs> ตัวนี้จะเป็นสุกี้ค่ะตัวนี้จะเป็นสุกี้แห้ง
อ่า ค่ะสุกี้แห้งหมู
หมู ค่ะก็น้ำจิ้มเป็นตัวเดียวกันมีหมดค่ะ
ทะเลมีไหมคะ มีหมดเลยสั่งได้เลยอย่างพวกกะเพราอย่างนี้มีไหม
ทะเลก็มีใช่ กะเพรามีค่ะใช
มี เอ่ อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าไม่มีนะอันนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะมีนอกจากที่เห็นเนี่ยก็จะมีกะเพรากะเพราหมู
อันนี้ก็แซ่บเหมือนกันค่ะใช่ ใช่สเต็กสปาเกตตี้พวกนี้ก็มีค่ะใช่ทานได้หมด
อ่า มีหมดเลยข้าวไข่เจียวระดับพื้นฐานมีแน่นอนข้าวไข่เจียวระดับพื้นฐาน
ข้าวไข่เจียวมีค่ะ ใช่ ใช่
จานสวยๆนี่คือ
ตัวนี้จะเป็นน้องนกค่ะจะเป็นห่อหมกทะเล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ที่ที่ร้านเราจะใช้เน้นเป็นเป็นเนื้อเลยส่วนมากจะมีเป็นปูอัดอะไรพวกนี้เนาะแต่ของเราจะมีเป็นเนื้อกุ้งเนื้อเนื้อหมึกเนื้อปลาแล้วก็หอยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะห่อหมกทะเลก็
ใช่ ออกมาเป็น
ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ
<laughs>
เสิร์ฟมาแบบนี้เลยอยู่ในตัวน้องนกเป็นกระดาษฟอยล์มาแบบนี้นะคะจานใหญ่แบบนี้เลยนอกจากอาหารจานด่วนแล้วมาดูในส่วนของเครื่องดื่มแล้วก็อาหารทานเล่นบ้าง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ที่เด็ดเครื่องดื่มของเราลูกค้าชอบสั่งนี่เป็นอะไรเอ่ย
ส่วนมากจะเป็นนมสดปีโป้ค่ะ
นมสดปีโป้วัยรุ่นชอบนะคะ
ใช่ เลือกสีได้ด้วยนะคะ
เลือกสีได้ด้วย <laughs> ท็อปปิ้งเลือกได้อีกต่างหากนะนมสดปีโป้แล้วก็จะมีแก้วนี้เป็น
ใช่ ใช่ จะเป็น จะเป็นตัวโกโก้วิปบราวนี่ค่ะ
โกโก้วิปบราวนี่ใครชอบโกโก้ก็สั่งได้แก้วนี้ล่ะคะเป็น
ใช่ ตัวนี้จะเป็นนมสดข้าวโพดปั่นค่ะ
ว้าวสายข้าวโพดมีมีมีจองแล้ว
healthy นิดนึง
<laughs> สาย healthy จองแล้วหวานมากหวานน้อยสั่งได้ใช่ไหมคะแก้วนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอัญชันมะนาวโซดา
อัญชันมะนาวโซดาแบบจี๊ดนี่ล่ะ
ใช่ จี๊ดนี้จะเป็นเขียวชาเขียวน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ
ใช่
ความสดชื่นก็มีให้ได้เลือกในส่วนของขนมนั่งทานเล่นไปเรื่อยๆมีเมนูอะไรบ้าง
สดชื่นแน่นอนค่ะ จะมีเป็นพวกปังปิ้งค่ะนี่เป็น
ค่ะ
honey toast ก็มีแล้วก็ปังนึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นสังขยาที่ร้านทำเองทั้งคู่เลย
ปังปิ้งฮันนี่โทส ค่ะ อ๋อ ค่ะเป็นน้ำจิ้มเป็นสังขยาแล้วก็
จะเป็นสังขยากับชาไทยค่ะ
ชาไทยความหอมของสังขยาและก็ชาไทยนะคะก็ลองแวะมานั่งชิลๆกับบรรยากาศแบบโอ้โหบรรยากาศนั่งมองมูลเนาะ
อืม มาแล้วติดใจแน่นอนค่ะ
นั่งนั่งอ้ามาแล้วติดใจแน่นอนร้านเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็ช่วงนี้โควิดเนาะรัฐบาลเขาให้เปิดปิดเร็วนิดนึงก็จะเปิดเป็นเที่ยงถึงสามทุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ เที่ยงถึงสามทุ่ม
ใช่
สามารถอัปเดตในส่วนของเมนูเราสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของเราได้
ใช่เพจมอมูลค่ะใช่
ค่ะสะกดยังไงเอ่ย
M O R E M O O N นะคะ
อ่าก็สามารถอัปเดตได้เลยวันหยุดมีไหมคะ
ไม่มีวันหยุดค่ะเปิดบริการทุกวันเลย
ไม่มีวันหยุดเออไม่มีวันหยุดนะมาวันไหนได้กินวันนั้นเลยนะคะก็ลองแวะกันมาดูบอกพิกัดร้านของเราสักนิดนึงตั้งอยู่ตรงประมาณพิกัดไหน
<laughs> ใช่ค่ะ ร้านร้านจะอยู่เส้นถนนเลียบแม่น้ำมูลค่ะถ้าเกิดมาจากในเมืองก็จะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงตลาดใหญ่ตลาดใหญ่จะมีท่าตลาดค่ะก็ลงเลี้ยวซ้ายมาประมาณกิโลหนึ่งจะอยู่ซ้ายมือค่ะอยู่แถวกรมเจ้าท่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ร้านสีขาวโดดเด่นนะคะ
ใช่ ร้านสีขาวๆใหญ่ๆค่ะ
อ่า ร้านสีขาวๆอยู่ตรงมอมอเออมอมอภาษาอีสานคือริมมูลนะ
ใช่ ใช่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำมูลเลย
อ่าอยู่ใกล้ๆแม่น้ำมูลโดดเด่นค่ะรับรองว่าโดดเด่นถ้ามาในช่วงกลางวันแต่ถ้ากลางคืนก็จะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นคนละ feel เลยค่ะ
คนละ feel feel ไหนกลางคืนบอกหน่อยอ๋อเป็น
ใช่นั่ง chill ได้
chill เป็น feel แบบนั่ง chill
<laughs> ใช่จะมากับครอบครัวมากับ
รับลมเย็นๆค่ะ
เพื่อนมากับพี่น้องหรือจะมากับแฟนก็ได้
อ่า ได้เช่นเดียวกัน
feel บรรยากาศโรแมนติกเหมือนกันค่ะ
ค่ะถ่ายรูปเช็คอินสวยๆกับอาหารอร่อยๆช่วงท้ายนี้คุณนิกฝากชวนเชิญคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ใช่ ยังไงอยากลองอยากอยากให้ลูกค้าทุกท่านมาเชิญมาชิมร้านมาชิมอาหาร
ค่ะ
ที่ร้านมอมูลนะคะได้กินยังไงติดใจกลับไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ ได้ยังไงกลับไปติดใจแน่นอนและที่สำคัญบรรยากาศหลักล้านบอกเลยนะแล้ว
ค่ะ ขอความสุขกลับบ้านค่ะ
อ๋อขอบคุณสุขกับว่าแนะนำว่าถ้ามาช่วงเย็นจะดูพระอาทิตย์ตกด้วยนั่นน่ะ
ใช่ค่ะยิ่งยิ่งยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกนี่
อืม ค่ะ
สวยค่ะ
สวยเนาะแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆฝากกันไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่มอมูลแล้วเห็นบรรยากาศแล้วเห็นสีหน้าของอาหารแล้วหน้าตาอ่าหน้าตาของอาหารแล้วก็อย่าลืมตามกันมานะคะกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดค่ะวันนี้ขอบคุณคุณนิกค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>